สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโนกวงเสงนะฮะและคลิปนี้ครับจะพามาดูกับตัวรถ เจ็ด ที่นั่งเครื่องดีเซลสุดประหยัดกันครับใครมองหารถ เจ็ด ที่นั่งสักหนึ่งคันนะที่ต้องการรถทั้งอึดทั้งทนนะครับผมลุยได้เนี่ยผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์ในพี่ๆแน่นอนครับและเห็นที่อยู่ด้านหลังนี่ก็คือแน่นอนครับ TOYOTA FORTUNER ฮะซึ่งคันนี้เนี่ยเขามาในรุ่นของตัว สองจุดห้า วี นะครับเป็นตัวรุ่นท็อปขับ สอง ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้และแน่นอนครับปี สองพันสิบสี่ ได้เกียร์ ห้า สปีดแล้วตัวนี้โหบอกเลยว่าขับดีมากใช้งานในเมืองนี่โคตรดีเลยนะฮะที่สำคัญราคาเนี่ยดีไม่แพ้กันแน่นอนครับซึ่งคันนี้นะฮะราคาปกติอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับคลิปนี้ส่วนลดให้เลยสุดพิเศษนะฮะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นโอ้โหคุณได้ Fortuner ตัวท็อปขับเลยนะฮะผมบอกเลยว่าคุ้มมากคันนี้นะครับมานะเดี๋ยวลองดูรายละเอียดกันดีกว่าสำหรับ Fortuner คันนี้ครับซึ่งคันนี้เนี่ยเขาจะมาในโฉมของตัวหน้าแชมป์นะครับผมอ่าคันนี้หน้าแชมป์ปี สิบสี่ นะครับนี่รถเนี่ยสีดำเดิมโรงงานครับบางๆสวยๆนะฮะดูแบบดูเท่ดูดุแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นตัวไฟตัดหมอกมาให้อันนี้คือเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะเดี๋ยวลองไปดูภายในห้องเครื่องดีกว่านะครับ สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับเขาจะมาในรุ่นของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะขนาด สองจุดห้า ลิตรครับเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo แล้วนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าขับดีมากนะครับผมใช้งานในเมืองเนี่ยโคตรดีเลยนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะอ่ะสำหรับภายในห้องเครื่องครับ คันนี้แห้งเดิมนะฮะไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะครับผมนี่แล้วก็ในส่วนของพวกตัว บอดี้นะครับด้านข้างแผ่นเพจนะฮะสภาพสวยครับคันหน้าเนี่ยรอยตอก แอล อาร์ อยู่ครบสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดแสดงว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะนี่ด้านข้างสภาพสวยหัวน็อตฝาหน้ายังไม่เคยผ่านการไขการถอดนะครับผมนี่สติกเกอร์ นี่รอยตอกโตโยต้านะฮะพวกเม็ดอาร์คแรงต่างก็สภาพเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยคันนี้ถือว่าสวยมากเลยนะเดี๋ยวลองมาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับด้านข้างเนี่ยนะครับผมนี่สภาพดีนะคันนี้คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาได้มีการตกแต่งในส่วนของตัว ล้อมาด้วยนะครับผมนี่เป็นล้อแบบนี้นะฮะเอาไว้พวกใส่ยางออฟโรดได้นะครับดูเท่ดูเข้ากับตัวรถมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวภายในบอดี้กันคันนี้ นะฮะอ่านะครับคันนี้ได้เป็นตัวภายในดำเป็นเบาะหนังทั้งสามแถวตอนนะครับผมเบาะหนังสภาพสวยคันนี้นะครับผมแล้วก็พวกแผ่นด้านข้างสติ๊กเกอร์ล็อกเด็กของ Toyota เดิมก็ยังอยู่ครบนะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้ด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีชนมาแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือตัวบริเวณโคนเสาบีครับ ตรงนี้เนี่ยไม่มีสาดสีหรือว่าพ่นซอกนะฮะพวกหัวน็อตสภาพสวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวเม็ดอาร์คเนี่ยนะฮะต้องดูเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คคมเดิมสวยแบบนี้ นะครับ น็อตประตูหน้านะฮะไม่มีไขไม่มีถอดเช่นเดียวกันครับซึ่งในส่วนของตัวภายในคอนโซลนะคันนี้จะได้เป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Airbag คู่หน้า อ่าแบบนี้เลย เครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับผมมีกล้องถอยให้ในตัวนะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้แล้ว และที่สำคัญเลยนะสำหรับตัวปีนี้ก็คือได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ ห้า สปีดเรียบร้อยแล้วอ่า นะฮะบอกเลยขับดีมาก ใช้งานในเมืองก็ดีนะครับผมนี่แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยสภาพก็สวยไม่แพ้ตัวเบาะหลังกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งจุดนะฮะที่ควรดูนะก็คือตัวฝาถัง นะครับนี่ แบบนี้เลยนะฮะนี่ภายในสีด้านๆแบบนี้ นะครับผมบ่งบอกถึงความเดิมของรถคันนี้เข้าไปอีกนะฮะอ่ะ ดูด้านท้ายกันบ้างครับ สำหรับด้านท้ายเนี่ยนะฮะพวกกันชนอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพดีนะฮะฝาท้ายดี ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีรอยน้ำขังหรือว่ารอยไอนะครับสามารถใช้งานได้ยาว แล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เขาจะมีเป็นตัวกล้องมองถอยหลังมาให้อ่ะเขาอยู่ตรงใต้บริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็นกล้องแบบนี้ อันนี้คือติดตั้งเดิมมาจากโรงงานนะฮะอ่ะลองไปดูภายในนะฮะสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะครับ นี่เป็นไงเขามีถาดรองมาให้ด้วยตัวนี้เออเจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกตัวพรมหลังคา นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบแอร์สามแถวตอนอ่าสไตล์รถเจ็ดที่นั่งนะครับผมใช้งานได้ทุกจุดเย็นฉ่ำทั่วคันนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกตัวเม็ดอาร์คสติกเกอร์รางน้ำแรงต่างนะฮะสภาพสีด้านสวยแห้งๆเลยนะฮะหัวน็อตฝาท้ายยังไม่เคยผ่านการไขการถอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวเริ่มจาก เสาบีฝั่งคนขับเลยนะฮะ อ่าซอกในเนี่ยเดิมนะครับหัวน็อตเดิมสติ๊กเกอร์เดิมก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค นี่อ่ากลมเดิมนะครับผมสวยจากโรงงานมาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกตัวระบบไฟฟ้าคันนี้เขาก็ใช้งานได้ปกตินะฮะทั้งตัวกระจกไฟฟ้านะครับผมสี่บานฝั่งคนขับเป็นออโต้แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นปรับมุมมองไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมีปรับแสงสว่างเรือนไมล์นะครับผมแล้วก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับผมเนี่ยแบบนี้นะฮะเวลาเดินทางต่างจังหวัดก็สามารถปรับสูงขึ้นได้เวลาแบบไม่ไม่มีรถสวนนะครับอ่ะในส่วนตัวพวงมาลัยครับคันนี้พวงมาลัย multifunction นะฮะสามารถใช้งานได้ปกติเลย ขวาเนี่ยจะเป็นควบคุมพวก display นะฮะรับสายวางสายแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกปรับลดเสียงปรับโหมดต่างๆนะครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวลองดูเลขไมล์กันดีกว่านะ อ่าคันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าโลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าคันนี้สามารถปรับออโต้ได้นะฮะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวออปชันแล้วก็บอดี้นะฮะซึ่งผมบอกเลย Fortuner คันนี้เนี่ยราคาดีมากแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจากราคาเต็มนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท และคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย เออ นะฮะ มีรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมในราคาแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มเลยนะ ใครสนใจอยู่นะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆได้แน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ Fortuner สองจุดห้า วี ตัวท็อปขับสอง ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้และได้เกียร์ ห้า สปีดมาแล้วด้วยนะฮะ บอกเลยคุ้มมากๆครับ ใครสนใจติดต่อพวกเราด่วนครับ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ หรือว่า ไลน์ Official นะฮะ ที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ ครับ มีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ พร้อมกับคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะ และคลิปนี้ครับ พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ